ดูเหมือนว่าการกลับเข้าเรือนจำของคุณทักษิณชินวัตรจะยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะหลังจากนี้ยังมีคดีที่อยู่ในมือปปช.กำลังไต่สวนข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐอีก 12 ราย ซึ่งว่ากันว่าคำสั่งศาลฎีกาเมื่อวานนี้จะถูกนำไปใช้เป็นหลักฐานในการไต่สวนต่อ และคุณทักษิณเผลอๆจะโดนฐานเป็นฝ่ายสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดด้วยหรือไม่ว่ากันต่อในลึกกว่าข่าวค่ะ ยังไม่จบนะคะสำหรับคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณชินวัตร เพราะวันนี้กลับเข้าไปจำคุก 1 ปีตามคำสั่งศาลแล้วก็จริง แต่เสี่ยงจะถูกดำเนินคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการนอนชั้น 14 อีกเนี่ยแหละค่ะ นักกฎหมายบางท่านบอกขอโทษเถอะนะ อาจจะมีคดีตามมาอีกเป็นพรวนเลยอะค่ะ ถ้าไปฟังจากซุ้มเสียงเจ้าของคำร้องก็คือคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะ ท่านให้ข้อมูลว่าคำสั่งศาลฎีกาเมื่อวานเนี่ยชี้เลยนะว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปข้างนอกไปโรงพยาบาลข้างนอกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นไปตามระเบียบพรบราชทัณฑ์ ทั้งยังระบุชัดว่าตัวคุณทักษิณก็รู้ตัวเองอยู่แก่ใจว่าไม่ได้ป่วยอย่างที่อ้างและยังอยู่เบื้องหลังรู้เห็นเป็นใจให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กระทำความผิดเพราะฉะนั้นถือเป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด ทีนี้เมื่อ 180 วันที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงส่งผลให้การพักโทษ 6 เดือนหลังจากนั้นก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันศาลจึงสั่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ให้คุณทักษิณจำคุก 1 ปีตามพระบรมราชโองการขีดเส้นใต้ตรงคำว่าสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดนะคะ ขณะที่อีกคนนึงค่ะคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาก็ให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากนี้นะปปช.ก็จะนำคำสั่งศาลฎีกาไปดำเนินการต่อโดยเฉพาะการขยายประเด็นเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐทั้งที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและตัวคุณทักษิณด้วยที่ร่วมกันกระทำความผิดค่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วคดีที่อยู่ในมือปปช.ตอนนี้ไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วล่าสุดนะคะมีรายงานจากสำนักข่าวอิสราค่ะเขาอ้างแหล่งข่าวในสำนักงานปปช.ว่าจากนี้ก็คงจะมีการนำผลคำตัดสินศาลฎีกาไปรายงานต่อที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่ให้รับทราบนำคำพิพากษามาประกอบการไต่สวนข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมีอยู่ 12 รายด้วยกันที่ถูกกล่าวหาว่าคุณไปเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณให้เขานอนชั้น 14 ให้เขาไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียวเนี่ยนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นไปตามที่มีมติมอบหมายให้กรรมการปปช.ทุกรายเป็นองค์คณะไต่สวนไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนผู้เกี่ยวข้องรายอื่นๆรวมไปถึงตัวคุณทักษิณเองในฐานะผู้สนับสนุนการกระทำความผิดด้วยส่วนนี้ก็ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเช่นกันค่ะที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะคะน่าจะเป็นความเห็นทางกฎหมายของอาจารย์คมสันโพคงนักวิชาการกฎหมายอิสระอาจารย์เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมกฎหมายที่ร่วมกันกับคุณชาญชัยยื่นเรื่องคดีชั้น14ต่อศาลฎีกานักการเมืองด้วย อาจารย์คมสันบอกแบบนี้ว่าคุณทักษิณยังมีคดีอีกเยอะหลังจากนี้ที่จะตามมาเป็นพรวน อาจารย์อ้างคำสั่งศาลฎีกาที่ระบุว่าคุณทักษิณมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำและมีส่วนได้ประโยชน์จากการกระทำประเด็นนี้แหละค่ะอาจจะทำให้คุณทักษิณโดนร่วมฟ้องด้วยในฐานตัวการหรือผู้ร่วมสนับสนุนถ้าเป็นฐานตัวการเนี่ยรับผิดเท่ากับเจ้าหน้าที่เลยนะคะแต่ถ้าหากเป็นผู้สนับสนุนก็รับโทษน้อยกว่าอาจารย์บอกว่าประเด็นเนี้ยต้องมีคนไปร้องเพิ่มกับปปช.นอกจากไต่สวน 12 ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐแล้วให้เอาผิดคุณทักษิณด้วยซึ่งก็คาดการณ์ว่ากลุ่มคปท.คงจะไปร้องเพิ่มเร็วๆนี้ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะที่พีคไปกว่านั้นนะเขาบอกว่าการกระทำของคุณทักษิณเสี่ยงจะมีความผิดตามมาตรา 112 จากกรณียื่นถวายฎีกาเป็นเท็จ คือถ้าจำกันได้อะค่ะตอนที่คุณทักษิณกลับไทย 22 สิงหาคมปี 66 ถูกไหมคะศาลเนี่ยก็มีคำพิพากษา 3 คดีรวมแล้วให้คุณทักษิณต้องโทษจำคุก 8 ปีทีนี้ต่อมาเนี่ยคุณทักษิณได้ยื่นถวายฎีกาเนื้อหาในนั้นเนี่ยระบุข้อความว่าตัวคุณทักษิณรับโทษคุมขังไปแล้ว 10 วันก่อนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะ 31 สิงหาคมปี 66 เหลือโทษจำคุกต่อไปอีก 1 ปีซึ่งก็หวังให้คุณทักษิณกลับมาทำคุณประโยชน์แก่ชาติสังคมและประชาชนหลังจากพ้นโทษไปแล้ว ซึ่งอาจารย์คมสันชี้ค่ะว่าที่คุณทักษิณอ้างว่ารับโทษคุมขังไปแล้ว 10 วัน แต่เดี๋ยวก่อนอ่านคำสั่งศาลฎีกาเมื่อวานนี้บอกว่าอะไรคะคุณทักษิณยังไม่เคยได้รับโทษเลยแล้วศาลเนี่ยสั่งให้กลับไปติดใหม่อีก1ปีเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าที่คุณทักษิณเคยยื่นฎีกาเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษก็เป็นฎีกาเท็จหรือเปล่าแบบนี้จึงอาจจะผิดมาตรา 112 ได้ก็ต้องมีคนไปดำเนินการที่รัฐบาลอาจจะทูลเกล้าได้ว่ามีการถวายฎีกาอันเป็นเท็จซึ่งก็อยู่ที่พระราชวินิจฉัยว่าจะเพิกถอนหรือไม่ค่ะนี่ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ในมุมมองของนักกฎหมายเท่านั้นนะคะคดีในวันข้างหน้าจะมีอีกแค่ไหนยังไม่รู้นะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจมีโพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์ที่โพสต์เกี่ยวกับคุณทักษิณเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยคุณชูวิทย์เนี่ยกำลังจะบอกว่าการที่คุณทักษิณเข้าไปในเรือนจำเนี่ยนะคะคุณชูวิทย์มองว่านี่เป็นการพลิกวิกฤตอย่างแท้จริงของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทิ้งท้ายว่าคนไทยเนี่ยมีนิสัยอยู่อย่างคือไม่ชอบเห็นคนถูกรังแก ไอ้ตรงเนี้ยต้องแยกประเด็นนึกออกไหมคะว่าในมุมของการที่วันนี้ระดับคุณทักษิณชินวัตรยังต้องติดคุกเลย คือยืนแบบว่ายืนตรงเผชิญหน้ารับความจริงซึ่งทางราชทัณฑ์ก็ชี้แจงมาแล้วว่า เรือนจำคลองเปรมคุณทักษิณไปอยู่แล้วเป็นยังไงคะหลับสนิทกินข้าวได้ไม่เครียด ไอ้ตรงนี้แหละเป็นการมองว่าคุณทักษิณเนี่ยอุ๊ยกล้าหาญนะยืดอกเข้าไปรับโทษแล้วถ้าเกิดยิ่งมีคดีอะไรเพิ่มเติมตามมาอาจจะทำให้คุณทักษิณถูกมองได้ไหมว่าเหมือนกับว่าถูกรังแก ได้คะแนนสงสารเพิ่มเติมหรือไม่แต่อันนี้ก็ต้องแยกกันนะคะกับความผิดตามข้อเท็จจริงนะถ้ามันมีหลักฐานอะไรสาวไปถึงเนี่ย ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีเป็นพรวนอย่างที่นักวิชาการว่าไว้หรือไม่แต่ในอีกมุมนึงอ่ะมันมีผลในเชิงจิตวิทยาไงคะที่คนไทยขี้สงสารก็อาจจะมองได้ว่าเห็นใจแล้วในจังหวะที่พรรคภูมิใจไทยเองแม้จะได้เป็นรัฐบาลแต่ก็มีคดีที่เป็นจุดอ่อนไม่ว่าจะเป็นคดีหัวสวนะคะหรือว่าเขากระโดงอย่างนี้แล้วยิ่งตอนนี้ทุกคนจับตามองอยู่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะเดินต่อคดีจุดอ่อนของพรรคสีน้ำเงินอย่างไรอันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสให้พรรคเพื่อไทยหรือไม่ในวันที่พรรคส้มเองก็ไปเสียคะแนนจากการยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกแม้จะไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองเส้นทางของคุณทักษิณอย่างไรและมองอนาคตของพรรคเพื่อไทยในวันที่มีเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมานะคะ